แม่ก็สิมีเลี้ยงหมู
ค่ะ
พอได้ฝุ่นแม่นบ่ล่ะก็มีหมูแม่ก็เพิ่งจะขายออกไปเบิดแล้วบ่ทันเอามาลงอีก
ค่ะ เอ่อแม่ตัวหมูที่แม่บอกอะค่ะ ต้นต้นทุนแม่ตอนที่ก่อนจะเลี้ยง
ตัวละพันห้าจ้ะ
แล้วตอนขายไปล่ะคะ
ขายไปก็สิได้กำไรงวดละสามหมื่นจ้ะ
โอ้โห
ได้ค่ะเลี้ยงสิบตัวได้ต่อต่อชุดจ้ะ
ต่อตัวเหรอแม่ ค่ะ ต่อคอกหนึ่งเนาะ
คอกหนึ่งจ้ะสิได้อยู่ ค่าหัวอาหารค่าพันธุ์เฮาหักออก
ค่ะ
แม่สิเลี้ยงหัวอาหารกับห้ำห้ำก็บ่ค่อยใส่ดอกส่วนมากก็หัวอาหารมันก็ใหญ่ไว้เขาสี่เดือนแม่ก็สิสามเดือน
ค่ะ ค่ะ
กว่าน้อยๆสามเดือนสิบมื้อจังซี่แม่ก็ออกแล้วของเขาสิสี่เดือนกว่าจังซี้
อ๋อ
ถ้าถ้าเลี้ยงโดนสิขาดทุนหมูเขาต้องเลี้ยงซ้ำนี่แล้วก็ออกเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะจุดเรียนรู้ที่สามนะครับ ก็คือการเลี้ยงปศุสัตว์ก็คือการเลี้ยงวัวนะครับ อันนี้คือคอกวัวนะครับ อยู่ข้างๆเรา ส่วนวัวจะอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ แม่ครับ แม่มีวัวพันธุ์อะไรบ้างครับ
อยู่นี่มีพันธุ์เดียวพันธุ์ไทยกลางจ้ะแต่ว่าผสมบามันไว้ ลูกมันจังผสมบามันนะจ้ะ
อันนี้เป็นวัวไทยกลางนะครับ คือ ข้อดีของเขาก็คือเลี้ยงง่าย ให้ลูกดก นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขายง่าย เพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาด เพราะว่า โดยปกตินะครับ ชาวบ้านหรือการบริโภคเนื้อของคนอีสานก็คือ จะทานเป็นเนื้อสดซะส่วนใหญ่ก็คือเนื้อ เนื้อของวัวพื้นเมืองเนี่ยจะค่อนข้างจะ เป็นรสชาติที่ ที่
มันแซ่บมันหอม
ที่ ที่มันหอมอร่อย
<laughs>
เนาะ
จ้ะ
ก็คืออยู่นี่ ปกติแม่ แม่ขายปีหนึ่ง
ปีละสองโตแสนสองแสนสามจ้ะ
ปี ปีละสองตัว
จ้ะ
ก็คือเก็บ
แสนกว่าบาท
ขายลูกมัน
จ้ะ
แม่มันนี่ก็คือผสมแล้วก็เก็บลูกเพื่อที่จะขาย
จ้ะ
นะครับ ถ้าเป็นตัวเมียนี้เรายังเก็บไว้ทดแทนไหมครับ
เก็บค่ะ นี่แหละค่ะเก็บไว้นะ
อืม
ปีที่แล้วขายไปสามโต
คือโดยปกติของแม่นี้ก็คือเป็นวัว พันธุ์ไทยกลางพื้นเมืองจริงแต่เวลาผสมแม่จะเอา เอาวัวพ่อพันธุ์ที่เป็นบราหมันมาผสม
ค่ะ
อันนี้ทำการผสมเทียมหรือผสมจริงครับ
ผสมจริงจ้ะ
ผสมจริงเรามีพ่อพันธุ์ไหมครับหรือว่า
บ่มีค่ะมีของหลานค่ะเลี้ยงพอพันธุ์
อ๋อก็คือเราจะย้ายพ่อพันธุ์มาผสม
ค่ะ
นะครับ ส่วน ขี้วัวนี้เราก็เอาไป เอาไปลงแปลงใช่ไหมครับ
ค่ะลกแต่ง
ก็คือทุกอย่างก็คือไม่ได้ทิ้ง
บ่ทิ้งค่ะ
ครับก็คือ
หมุนเวียนอยู่ในสวนเฮาเลยค่ะ แล้วก็บ่ต้องซื้อปุ๋ยบ่ต้องหยังค่ะใส่ของเฮาเลย
ครับ คือภายในสวนเราเนี่ยปุ๋ยเราเพราะว่ามันเป็นอินทรีย์อยู่แล้วเราจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเนาะไม่ใช้สารเคมีก็คือจะใช้ปุ๋ยจาก
ค่ะ
ปุ๋ยอาจจะเป็นทั้งมูลไก่ มูลไส้เดือน มูลวัวนะครับ ในการเอาลงแปลง เพราะว่า อาหารของวัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้าภายในภายในฟาร์ม
หญ้า ค่ะ
นะครับ เราก็คือไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อก็คือเราไม่มีอาหารข้นที่จะนำเข้ามาจากข้างนอก
ค่ะ
ข้อดีของมันก็คือช่วยกำจัดวัชพืชภายในภายในฟาร์มของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขึ้นมากกับตัดให้งัวขึ้นมากกับตัดให้งัวจังซี่แหละค่ะน้ำขังคู่น้ำหยังสิเฮาก็ตัดให้งัว
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าการเลี้ยงของแม่ก็คือปล่อย
ธรรมชาติจ้ะตัดมากก็ใส่นี่
ปล่อยตามธรรมชาติ
ตัดมากก็เฮ็ดห้างให้มันกินจังซี่แหละค่ะตัดมากก็กินของมัน
แล้วก็ปล่อยให้มันแทะเล็มไปใน
ค่ะในสวนค่ะ
สวนด้วย แม่บุญครับ วัวในฟาร์มของแม่บุญนี้ได้ข่าวว่ามีชื่อกันทุกตัวเลย อยากทราบว่าแต่ละตัวนี้ชื่ออะไรบ้างครับ
ค่ะ อันนี้อีนวลจ้ะอีนางนวล อันนั้นอีน้ำฝนค่ะลูกเพิ่นหัวแต่สิออกออกหน้าฝนเลยใส่ซื้อน้ำฝนไปเลย อันนั้นอีจอยซื้อมาที่แรกมันจอยจอยแห้งเลยเออนี่จอยตอนนี้อ้วนแล้ว
ส่วนตัวสุดท้าย อันนั้นก็ตัวเมีย
นั่นอีแดงจ้ะ
อันนั้นชื่อแดง
จ้ะ
นะครับ ชื่อตามตามสีของเขา
จ้ะ
ก็จะชื่อว่าแดงนะครับ
จ้ะ
จะเรียกง่ายๆก็คือ คือ เรียกตามเรียกตามอะไรเรียกตามฤดูกาลที่เกิด
จ้ะ
เรียกจากตัวของตัวของงัวแต่ละตัวตัวจ้อยก็เอิ้นว่าจ้อย สีนวลๆก็เอิ้นว่า
อีนางนวล
อีนางนวลนะครับ
จ้ะ
โอเคครับ ครับผม อันนี้คือเป็นจุดเรียนรู้ที่สองเกี่ยวกับปศุสัตว์นะครับ อันนี้เกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดนะครับ แม่แม่บุญครับ ตรงนี้เราเลี้ยงเป็ดพันธุ์อะไรครับ
บาลารี่จ้ะ
ก็คือเป็ดที่แม่เลี้ยงก็คือเป็ด บาบารี่นะครับ เป็นเป็ดเทศบ้านเรานะครับ คือ โดยปกติ
ตัวละสี่โลกว่า
โดยปกติ โดยปกตินะครับ ก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติ เพราะว่าฟาร์มของ เพราะว่าฟาร์มของแม่เนี้ยก็คือจะเป็นอินทรีย์นะครับ ก็คือจะมีบ่อบ่อปลา ก็หรือว่าบ่อน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็จะปล่อยตามธรรมชาติ แต่ก็จะมี โรงเรือนหรือว่ามีเล้าให้เขาไว้สำหรับนอนนะครับ การผสมพันธุ์วางไข่ก็คือเป็นการ วางไข่แบบธรรมชาติ หากินก็คือก็จะมีการเสริมพวกรำใช่ไหมครับ
เข้าปลาไปค่ะ
ข้าวปลายข้าว นะครับ แล้วก็เป็นหอยที่อยู่ตามสระ เพราะว่าโดยพฤติกรรม ของเป็ดนะครับ เขาจะกินพวกหอย กินปลา
แหน
กินแหน นะครับ แล้วก็ ปกตินะครับแม่บุญปกตินี้เราเลี้ยงไว้นี่ขายตลอดทั้งปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปกติเป็ดนี้ก็ เป็ดนี้ขายเป็ดมีชีวิตใช่ไหมครับ
ค่ะ สั่งเฮ็ดกับเฮ็ดคือเก่าแล้วค่ะ
ก็คือสั่งชำแหละก็ได้เป็ดมีชีวิตนี้ราคากิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับจะ
โลละร้อย
แพงกว่าไก่ อยู่ยี่
บ่แพงพอกันค่ะ
เท่ากัน
จ้ะ
อ๋อกิโลละร้อยเท่ากัน
คันเชียดให้กะตัวละยี่สิบคือเก่าค่ะ
ถ้าเชือดให้ก็ตัวละยี่สิบ ราคาเท่ากันนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหน อยากกินเนื้อไก่หรือว่าเนื้อเป็ด นะครับโดยปกติเป็ดที่เราเลี้ยงที่เราขายปกติเนี่ยก็คือขายตามมีคนมารับซื้อ
ตามหมู่ รับซื้อก็มีค่ะ เขาไปลงตลาดนัด แต่ก่อนเขาก็ไปลงตลาดนัดลาบขายจังซี่มีค่ะ
อ๋อครับ
แต่ตอนนี้ขายในหมู่บ้าน
ตอนนี้ขายในหมู่บ้านก็ไม่พอขาย
แม่นค่ะ
ก็คือตอนนี้นะครับ ขายภายในหมู่บ้านก็ไม่ก็คือผลผลิตอ่ะยังไม่พอขาย นะครับคือ โลละหนึ่งร้อยบาท นะครับ โอเคครับ คือ ก็จะมีเป็ดหลายไซส์หลายขนาดก็คือตั้งแต่โดยปกติก็จะน่าจะเริ่มขายตั้งแต่สองโลสามโลสี่โล
ค่ะ
ตัวโตๆอาจจะถึงห้าโล
ห้าโลจ้ะ
ถ้าเป็นตัวผู้นะครับ
ห้าโลครึ่งได้
ได้ครับ
ได้ค่ะ
คือโดยปกติ เป็ดเนี่ยเพศเมียจะตัวเล็กน้ำหนักไม่เยอะเท่ากับตัวผู้นะครับ
สองโลครึ่งถึงสามโลจ้ะตัวเมีย
ใช่ ตัวเมียน้ำหนักประมาณสองถึงสามโลตัวผู้ก็ประมาณ
ค่ะ สี่ห้าโลถึงหกโลเนาะ
สี่ ถึงหกโล
อันนั้นเกือบหกโล
รายได้ต่อปีเกี่ยวกับเป็ดนี้เยอะไหมครับ
พอได้ใช้
พอได้ใช้ นะครับ
พอได้
เพราะว่าเราเลี้ยงแบบผสมผสานเนาะ
ค่ะ
คือไม่ได้เลี้ยงเป็น เป็นอาชีพหลักของเป็ดแต่เลี้ยงโดยมีการรวมเสริมทุกอย่าง
เสริม รวมผสมผสานมองยังไงมัน ก็สิที่ของมันไป
โอ้ ไข่เป็ด
จ้ะไข่เป็ดมันสิไข่ของมันไป เดี๋ยวมันก็ออก ออกโต
กี่วันเขาจะไข่ทีหนึ่งแม่
มันไข่ทุกมื้อเลยจ้ะ
ทุกวันเลยเหรอ
จ้ะ
ทุกวันหนึ่งประมาณกี่ฟองอะ
ตัวละฟองตัวละใบ
ตัวละหนึ่งฟอง
จ้ะ
ไข่
กำลังอันกับสิบห้าโตกับฟักมันนี่มันก็สิมาแมบ
อืม มาซ่อนไว้ใช่ไหมแม่
จ้ะ มันแมบเป็นตัวแล้วเพื่อจะพาลงน้ำหากินตามธรรมชาติของมันละกินจอกกินแหนไป ล่ะ
อืม
ไหล
นู่น
ว่าสิเอาอันตู้มาฟักเอ้อให้มันธรรมชาติซะสนุก จังบ่เปลืองเงินเนาะ <laughs> เอาธรรมชาติจังซี่ล่ะ
จะจะขยายพันธุ์เพิ่มไหมคะสำหรับตัวเป็ด
ขยายค่ะขยายไปเรื่อยๆ มันมันขายดีไหม บ่พอสิขายเขาเจ้าก็มาซื้อซุมือซุมือจังซี่นะ
ค่ะ
มันก็ไข่ไข่ไว้ห้าลังเจียกับน้ำกอกล้วยจังซั่นล่ะ
อืม
น้ำเงาตาลน้ำกอกล้วยแล้วมันเป็น ตัวน้อยมันฟักห้าลังเทียก็บ่เห็นก็พูดแล้วเห็นบัดรุ่นก็เป็นตัวน้อยแล้ว <laughs> ฟักเป็นตัวผ้าไปกินเงี้ยพูดแล้วจังหูจัก
อ๋อ
ซุ่มไปใส่บุซุ่มหนึ่งใหญ่เติบแล้ว
จ้า
บ่ค่อยเห็นมันหก หกบัว หกบัวหกแหนหกหยังแนวกินมันละมันก็สิหากินตามธรรมชาติของมันไปหั่นล่ะ